เพราะว่าปีนี้ สองพันยี่สิบสอง แล้วเทรนด์น้อยแต่มากก็มาแล้วนะคะ ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง นะคะ เทรนด์แต่งตาสีเดียวก็มาจ้าทุกคนวันนี้เราจะแต่งตาสีเหลืองนะคะ Kate Diamond นะคะทุกคนลงเป็นคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ นิดเดียวนะคะ ก็ blend ด้วยแปรงหัวพุ่มๆแบบนี้นะคะ
Oh, little town of
เราทาไปทั่วเปลือกตาก่อนนะคะ
Bethlehem, how still we see thee lie.
เป็นเหมือน ขัดเบ้าไปก่อนนะ
Above thy deep and dreamless sleep, the silent
จากขอบตา มาถึงชั้นพับประมาณนี้นะคะ
stars go by.
นี่เราจะลงเป็น
Yet in
ครึ่งวงกลมไปเลยนะคะ
streets shineth the everlasting light. The hopes and fears of all the years are met in thee tonight.
แล้วเราก็ลงหัวตาไปด้วยเลยนะคะ
O holy child of Bethlehem,
จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นขนแบบแน่นๆขึ้นมานิดนึงนะคะ
descend to us, we pray. Cast out our sins and
อันนี้เราก็จะ ชิด ขอบตาแล้วนะคะ
in, be born to us today. We hear the Christmas angels, the great glad tidings.
จากนั้นเราก็จะใช้นิ้วนะคะแทบลงประมาณช่วงกลางเปลือกตานะคะ เพื่อความวิงวับเพื่อความมีมิติ
Our Lord Emmanuel.
ช่วงหางนะคะ เราก็จะใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ในการเกลี่ยให้มันดูฟุ้งฟุ้งๆแล้วก็ดูยาวขึ้นไป
For Christ is born of Mary and gathered all above. While mortals sleep, the angels keep their watch of wondering love.
ก็ลองไปแต่งดูนะคะทุกคน เพราะว่าปีนี้ สองพันยี่สิบสอง แล้ว เทรนด์น้อยแต่มากก็มาแล้วนะคะ แต่งน้อยแต่ดูสวยมาก แบบนี้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ซิดวีด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ